โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะ เอา PCX นะครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ไปเช็คระยะ ระยะ หมื่นแปดพัน โลนะครับ ก็อีกไม่กี่โลก็ถึงแล้วนะครับ ก็จะไปไปเลยนะครับ คือบางคน บางคนรอ บางคนต้องรอให้อุ้ยหมื่นแปดเป๊ะๆค่อยไป หรือแบบให้ให้มันเป๊ะนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ไปก่อนก็ได้ครับ ไปก่อนสักสี่ร้อยห้าร้อยโลก็ได้นะครับ อย่าง ระยะเรา หกพัน เงี้ย ห้าพันสอง ห้าพันห้า ก็ไปไปได้แล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องรอ หกพัน หรือว่ารอให้มันครบเป๊ะๆนะครับ ก็บ้านผมอยู่ฝั่งท่าฉลอมนะ ถ้าศูนย์หรือร้านที่ซื้ออยู่ ฝั่งมหาชัยนะครับ เวลาจะไปก็ต้องข้ามเรือไปนะครับ นี่ผมก็กำลังเดินทางไปนะครับ แล้วก็ อันเนี้ย เป็นระยะ หมื่นแปดพัน โลนะครับ หมื่นแปดพัน โล แต่ไมล์รถผมอะมันก็แค่ หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม มัน ถามว่าเวลาเขาเช็คระยะเนี่ยเขาเช็คอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าบางศูนย์เขาก็คือมาตรฐานอะ เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานแต่ละศูนย์นะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ การบริการการเอาใจใส่ ลูกค้าแต่ละศูนย์แต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับ อย่าง รอบเนี้ยสมมติว่า คุณไปศูนย์เช็คระยะพันโลเขาเช็คอย่างดีเลย พอรอบ หกพัน ไปเขาอาจจะไม่เช็คอะไรให้คุณเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกกับเขานะครับ ว่า มันมีอะไรผิดปกตินั่นนู่นนี่ เราเอารถเข้าไปเขาก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เราอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปศูนย์แนะนำว่า เราต้องมี ข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับรถเราว่า รถเราอ่ะมัน มันมีอะไรที่มันบกพร่องมันผิดปกติหรืออยากจะให้เขาเช็คอะไรดูอะไร ให้บอกช่างเขาในวันที่ไปเช็คระยะหรือไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องที่ตัวเนี้ย ผมใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สังเคราะห์ ร้อยนะครับของ Honda ของศูนย์นะครับ ก็สีประมาณนี้นะครับ ขี่มาก็ระยะทางประมาณห้ากิโลนะครับ แล้วก็อันนี้เลย ตอนนี้มาพอดีมาเจอสีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม ก็ แดงด้านนี่ก็สวยดีนะครับ ตัวหนังสือสีทองด้วย กันตกเป็นสีดำ แล้วก็ สีล้อแม็กเป็นแบบสีทอง ทองแบบน้ำตาลไหมนะครับ ทองแบบ ที อี นะครับ ก็สวยดีนะครับ ต่อหน้าแล้วหลังเลยแม็กอย่างนี้ แต่ว่าที่มันเปลี่ยนไปก็คือไอ้ตัว เอ บี เอส อ่ะ อันเนี้ยมันมาติดอยู่กับจานเลยนะครับ ใครจะแต่งจะอะไรก็ต้องไปหาจานที่มันเป็นแบบนี้มาใส่เหมือนกันนะครับ ถึงจะใช้ เอ บี เอส ได้แต่ไม่เกินมือของสำนักแต่งหรอกครับ เดี๋ยวเขาก็ทำออกมาขายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับ ก็สวยนะสีน้ำเงินสวยมากเลยนะ อันนี้ตอนนี้ผมให้ช่างเขาทำรถอยู่นะครับ ก็มาเดินดูรถเล่นๆนะครับ ในร้าน สีน้ำเงินนี่คือแบบสวยมาก ถ้าเป็นแม็กทองด้วยนี่เป็นแบบตัดกัน ผมว่าสวยมากเลย ถ้าเป็นน้ำเงินแม็กทองนะ แต่นี้ไม่ใช่เป็นน้ำเงินแม็กดำนะครับ ก็รถผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็ถอดกรองออกมาเป่านะครับ ถอด อ่า ชุดข้างนะครับ ฝาครอบแข้งนะครับ ข้างๆออกมาเป่าฝุ่นให้ ไม่ได้ล้างไม่ได้อัดจระบีนะครับ อ่า นี่ผมใช้ตัวนี้นะ ใครบอกว่า ของศูนย์ใช้ไม่ดีใช้ไม่ได้ นี่ผมใช้ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันใช้ได้ แต่ต้องเป็นตัวนี้นะ กระป๋องเทานะครับ กระป๋องเทา และอย่างที่บอกนะครับ บางศูนย์เขาช่างเขาไม่อยากทำให้เรานะครับ เวลาเราไปให้เขาล้างชุดข้างหรืออะไรเนี่ย เรามาบอกที่โต๊ะตรงนี้นะครับ โต๊ะเก็บเงินเนี่ยนะครับ แล้วเขาจะมาสั่งช่างอีกทีนะครับ แต่อันเนี้ยผมสามารถบอกช่างได้เลยนะ ช่างที่ที่ร้านที่ผมถอยเนี่ยเขาโอเคนะครับ มากันจนสนิทกันแล้วนะครับ ก็ตอนเนี้ยร้านที่ผมถอยก็คือนี่ร้านนี้นะครับ สกลการวัฒนา ก็บอก ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ ก็แค่บอกให้ฟังนะครับ ว่าผมถอยร้านนี้ก็บริการเขาก็โอเค แล้วก็มีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ มีของ Yamaha ก็มีนะ พวก X-Max N-Max เขาก็มีขายนะครับ แต่เขาเป็นศูนย์ Honda นะครับ ก็คือเขาขายทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับ มีหลายรุ่นมาเข้าใครจะอะไรก็เข้ามาดูกันได้นะครับ อยู่ตรงข้าม โรงพักนะครับ สี่แยกนะครับ ก็ก่อนกลับอะผมเห็นผมเหลือบไปเห็นไอ้ขวดดำๆนะเพื่อนๆนี่มันคือขวดนี้ หัวเชื้อเบนซิน แต่จริงๆมันคือไอ้ injection ไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนกับที่ผมเคยเติมอะล้างหัวฉีดอะนั่นแหละนะครับ มันมันก็เหมือนเหมือนกับว่าเป็นสารเติมแต่งนิดนึงนะครับ อันนี้ล้างหัวฉีดเดี๋ยว เอามาด้วยนะครับ พอดีมีคอมเมนต์ผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าให้ลองรีวิวไอ้ตัวนี้หน่อยว่าใช้ดีไหมก็วันนี้ก็เลยซื้อติดมือกลับมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปจะมารีวิวให้ฟังหลังจากใช้งานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขี่กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ค่าเสียหายกันนะครับว่า เรา เช็คระยะนะครับ หมื่นแปดพัน นะครับ มัน จ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับ ก็แต่จริงๆก็ผมเสียทุกรอบอะเท่ากันหมดทุกรอบแหละนะครับ ก็คือจะมีค่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็มีแหวนเฟืองท้ายนะครับ นี่ก็มาดูสภาพนะครับว่า ช่างเขาเก็บงานดีนะครับ บางศูนย์คือไปถ่ายมาใครขี่กลับถึงบ้านนี่คือเขาไม่เช็ดน้ำมันไม่อะไรให้เลยนะครับ อันนี้เขาก็เช็ดให้อย่างดีนะครับ นี่ไม่มีเยิ้มนะครับ วิธีที่จะทำให้ช่างเขาดูแลเรารถเราอ่ะอย่างเขาเรียกว่าดีกว่าปกติก็คือ เวลาไปศูนย์น่ะเราทำให้รถเราสะอาดไว้นะครับ ถ้าสมมติลุยฝนลุยโคลนไปรถเขอะๆเวลามันสกปรกไปถึงช่างเขาก็จะแบบไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่เขาก็เต็มปึงปังปึงปังหรือว่าอะไรเลอะเขาก็ไม่เช็ดนะครับ แต่ถ้ารถเรากิบกิบเอี่ยมเอี่ยมไปเนี่ยนะครับ ยังไงมันเลอะเขาก็ต้องเช็ดนะครับ ถ้าเขาทำเลอะนะ แต่ว่าพอเขาเห็นใหม่ๆเขาก็ไม่อยากทำเลอะเขาก็ต้องกันนั่นนู่นนี่บางคนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายก็กระจายเต็มล้อเลยก็มีนะครับ ก็นี่อันนี้ร้านผมก็โอเคนะครับ แล้วก็ อ่าไอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูค่าเสียหายกันนะครับ ปกติเลยก็คือน้ำมันที่ผมเสีย น้ำมันเครื่องนะครับ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ของศูนย์นะครับกระป๋องเทานะครับ ก็จะเป็น สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย เก้าสิบห้า บาทของศูนย์นะครับ นี่มาดูกันรวมทั้งหมด สามร้อย แล้วก็จะมี ห้า บาทก็คือค่าแหวนทองแดงนะครับ แหวนทองแดง ห้า บาทนะครับ หนึ่งอันนี่รวมกันแล้วก็ สามร้อย นะครับ บางคนสงสัยว่า แหวนทองแดงคืออะไรตรงไหนมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แหวนทองแดงมันคือตัวที่ ใส่ตรงไอตัวเนี่ยครับตัวน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่อ่ะนะครับ มันจะเยิ้มนะครับ บางทีน็อตมันมันแน่นไม่พอนะครับ เราต้องอัดเข้าไปมันก็จะเยิ้มนะครับ ไหลตรงเนี้ยบางคนรถรถเก่าๆอ่ะพวกมีโอนูโวอ่ะเพื่อนๆลองไปดูที่ว่าน้ำมันมันเยิ้มๆอ่ะนะครับ เพราะมันไม่ได้รองแหวนตรงนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเยิ้มก็ลองลองดูนะว่ารถตัวเองมีแหวนรองหรือเปล่า เพราะบางศูนย์เขาก็อย่างที่บอกมันใส่ใจไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือการลงสมุดนะครับ นี่ รอบระยะอันนี้นะครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับ เขาก็จะลงสมุดไว้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำให้การรับประกันของเราน่ะยังคงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเบ็ดเสร็จก็สามร้อยบาทนะครับ รอบต่อไปอ่ะเขาให้ผมไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่ผมคิดว่ารอบหน้าผมจะไม่ไปแล้วนะครับขี้เกียจไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเองเลยนะครับทำคลิปเปลี่ยนเองเปลี่ยนถ่ายทุกอย่าง รอบหน้าก็เป็นพวกหม้อน้ำนะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะทำคลิปเปลี่ยนถ่ายเองนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะเป็นรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ injection cleaner นะครับ ตัวทำความสะอาดหัวฉีดผสมสาร เติมแต่งนะครับของ Honda โดยตรงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวที่มันต้องคลิปหน้าเพราะว่า เขาบอกว่าให้ใช้กับน้ำมันที่เต็มถังแล้วคือเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วค่อยเทเนี่ยลงไปขวดหนึ่งนะครับ ผมถามเขาว่ายี่ห้ออื่นใช้ได้ไหมเวฟเวิร์บใช้ได้ไหมเขาก็บอกใช้ได้ใช้เหมือนกันไหมเหมือนกันเติมให้มันให้เต็มถังนะครับ แล้วของผมเนี่ยมันยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่มันยังไม่เต็ม ก็เลยยังไม่ได้ใส่ แต่ ความจุของ PCX อะมัน แปด ลิตรกว่าใช่ไหมเวฟมันก็ สี่ ลิตรกว่า แล้วทำไมมันใช้ได้ก็ไม่เข้าใจนะครับ เออถ้าบอกว่าเออเวฟใส่ครึ่งขวดอะไรเงี้ยก็ยังจะพอเชื่อ แต่ผมไม่ดื้อผมฟังเขาผมเชื่อเขานะครับ ก็เดี๋ยวรอไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ